โอ้โหบรรยากาศดีมาก
โซนไหนดีเรา
นี่ก็ได้มั้ง
ฝั่งด้านนู้นเลยค่ะ ลูกค้าต้องเดินไกลหน่อยนะคะ
ผักเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าโซนน้ำจิ้มก็จะแบ่งเป็นสามล็อกให้ค่ะ
โอเค โอเค
ลูกค้าไม่ต้อง ข้าวผัดกุ้งแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ครับ กดสั่งไปเลย
โซดามา
ไม่ค่อยเผ็ด อันนี้นะ ซีฟู้ด
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็สั่งข้าวเปล่า กินกับน้ำจิ้ม โหยอากาศดีมากเลยอะอย่างกับอยู่เขาใหญ่ เส้น อะไรครับ
เห็นทางออกแล้ว
เอาไปให้พอ
จะได้ไม่เดิน อันนี้ผักบุ้ง
กะหล่ำ
อันนี้ เอาวุ้นเส้นมาเผื่อไปใส่ใหญ่
โอ้ นี่ผักครับ น่ากินเหลือเกิน
ใช่
นี่
อากาศดีมาก ทำเหมือนมือโป๊กไปใช้
เบคอนก่อนเลย อื้อหือเสียง อืม ตับที่รัก อืมชิมหน่อยแล้ว
เนี่ยโอ้
กำลังเด้งๆดึงๆเลยบางร้อนนะ
เด้ง
ไงน้ำจิ้มเขาอร่อยเนาะอืมสุดยอดเลยเบคอน อื้อหือ โคตรฟิน สุดยอด หอมมาก นี่ ข้าวผัดกุ้ง ของข้าวน้อยข้าวแม่ อืม หอมมากนี่เมนูเด็ดของเราปีกไก่ทอดน้ำปลา ที่รัก
อืมกรอบมาก ได้ยินเสียงไหม
ตอนนี้เราเดินทางกันมาเกือบสุดทางแล้วครับ <laughs> จากเมื่อกี้หิวมากนะ ตอนนี้แบบอิ่มมากอ่ะ ไม่รู้ดิไม่อิ่มไงไหวอ่ะ จัดแบบจัดใหญ่จัดเต็มมากเลยอ่ะ ร้านวันนี้ก็คนกำลังดีนะฮะวันศุกร์แต่ก็ไม่ได้แน่นไม่ได้แน่นเกินไป แล้วก็มา มาช่วงที่ดนตรีลงพอดีด้วย เดี๋ยวพอเรากลับดนตรีก็ขึ้นพอดีดูส่ง ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ